ก็จะเป็นพวกบางทีก็
อ๋อยาวางไว้ตรงนี้เหรอ
พวก แต่ตรงนี้ก็มีส่วนด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นด้านนี้
อ๋อวางไว้
แม้แต่น้ำยาพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เอาไปด้วยประมาณนี้ ก็คือเก็บหมด แล้วก็พวก อุปกรณ์แบบนี้หายไปด้วยค่ะ ตัว
อ๋อ
หัว
ตัวแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แบบนี้
มันมีอ๋อ
มันมีอยู่ 2-3 อันค่ะ ก็หยิบไป
อ๋อตรงนี้มีของที่หายไปด้วย
ใช่ค่ะ กินน้ำแบบสบายใจ
อืม
จริงๆจริงๆในปั๊มอะค่ะตี 4เนี่ยก็จะมีคนมาสแกนตอกบัตรแล้วด้วยเหมือนกันนะคะแต่คือว่าทางในปั๊มอะค่ะเขาไม่ได้สังเกตเขานึกว่าเป็นลูกน้อง
อืม
ที่มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพวกนี้เราจะเป็นตัวนำเข้ามาก็จะแพงอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วขนาดแค่พวกผ้าเช็ดรถ หรือ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเอาไปเลยฟองน้ำด้วยใช่ค่ะพวกน้ำยาตัวนี้เรานำเข้ามาหมด เด็กเอาไปหมดแม้แต่ตัวสแตมป์แบบว่าเป็นบัตรสะสมของเราอะค่ะ
อืม
เขาก็ยังเอาไปด้วยแต่เดี๋ยวเราจะยกเลิก
อืม
ตัวนี้
ก็
ก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะคือในละแวกนี้ลำลูกกาตลาดสวายนะคะก็คืออยากให้จับคนร้ายมาไม่อยากให้ไปก่อเหตุที่ไหนอันนี้คาดว่าเขาน่าจะ หาจากร้านพวกร้านคาร์แคร์โดยตรงหรือเปล่าพวกน้ำยาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็หยิบเขาจะรู้อุปกรณ์ว่าตัวไหนที่มีราคาน้ำยาตัวไหนที่มีราคาเขาก็จะทำแบบนี้แต่ไม่แน่ใจว่าละแวกนี้คือตรงไหนที่โดนบ้างนะคะเป็นแก๊งวัยรุ่นจ้ะ ฝากให้ช่วยจับกลุ่มให้ด้วยค่ะ